สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูหมูเคลือบหวาน เอ้า ไม่ต้องงงกันนะคะ เพราะเจ๊รับรองเลยว่าเมนูนี้ใครๆก็ต้องชอบกันแน่นอน หมูสามชั้นทอดให้กรอบนอกนุ่มในฉ่ำด้านนอกด้วย น้ำเคลือบหวานๆหอมๆคือฉ่ำที่สุดดีงามมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆมีพริกน้ำปลาเพิ่มหน่อยคือปังไม่ไหวเลยล่ะค่ะ เอาล่ะใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำสามชั้นมาหั่นก่อน หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำสามชั้นที่หั่นไว้ใส่ลงภาชนะที่เตรียมไว้ตามด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดี หมูของเราจะได้เข้าเนื้อดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนำไปพักไว้เตรียมทอดค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเทใส่ไปเยอะๆได้เลย รอให้น้ำมันเริ่มร้อนใส่สามชั้นที่หมักไว้ลงไปใส่ลงไปทอดให้สุกเข้ากันดี ทอดไปเรื่อยๆจนสุกดีสีสันคือเหลืองสวยน่าทานสุดๆ เมื่อสุกทั่วกันทุกชิ้นดีแล้วนำขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายดีเลยละค่ะ ผัดจนละลายดีใส่หมูสามชั้นที่ทอดไว้ลงไปและคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ น่าทานมากเยิ้มๆฉ่ำๆน่าทานสุดๆทุกคน เอาล่ะเมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปมาทำพริกน้ำปลา เทน้ำปลาลงไป ตามด้วยพริกแดงจินดา พริกเขียวจินดา กระเทียมซอย และคลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเสร็จแล้วนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูเคลือบหวาน เมนูนี้รับรองว่าวัตถุดิบน้อยและอร่อยแบบง่ายๆ ใครชอบทานสามชั้นฉ่ำๆหวานๆเจ๊ขอแนะนำจ้ะทานกับข้าวสวยร้อนๆกับพริกน้ำปลาด้วยคือดีดีไปค่ะ ไปทำทานกันนะเมนูปังๆแบบเนี้ย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ